สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม HOK หรือว่า Honor of King กันอีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้ก็อยู่กับกงซุนลี่ใน skin Hello Kitty นะครับ มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากันเลยทีเดียว
My heart is as sweet as a tangerine.
ฝั่งนู้นเป็นใครเอ่ย carry ตัวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราวิ่งไปดูก็รู้ เดี๋ยวปะหน้ากันก็รู้เอง เดี๋ยวจะโชว์ skill ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งให้ดู <laughs> ไม่เล่นนานอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะตัวเอเลนดอร์เนี่ย มุ้งมิ้ง จุงจิง ชิงโดะ ซูคิด เอ้าโอ้โห น่าจะรอให้ล่มไปข้างหน้ากว่านี้นะครับ เขาก็ไม่ถอยด้วยนะ นี่ไงไม่ถอยล่ะ ไอเราก็หิว แต่รอตัวเปิดจากพระนคร เรามันตัวตาม เราไม่ใช่ตัวเปิด เปิดยัง เปิดแล้วล่มปุ๊บ เอ้า โอ้โห เก็บล่มไม่ทัน เอ้า ใครโดด อ๋อ เกาะหมด เกาะหมด น้อนน้อนเกาะหมด น้อนน้อนนี่ โอ้โห พลิกกลับมาที่เดิมอีก เวน ตัวนี้ต้องเล่นให้เข้ามือจริงๆนะถึงจะเก่ง
Some people call this place
แล้วก็ ความรู้สึกของผมนะท่านผู้ชมไม่รู้คิดเหมือนผมหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย เป็นตัวที่โหดตัวหนึ่ง แต่ต้อง late game นะ เพราะว่า late game มันยิงแรงมากเลยตัวเนี้ย โหดจัดจ้านในย่านคลองเลย late game มาแล้ว มาเพื่อรัด โอ้ยไม่ได้ อีกตัวหนึ่งโอ้ยแทงตามไปแล้วแทง เลยได้ไหมแทง เราเอาป้อมกันแล้วกันนี่ปุ้งปิ้งกับป้อมมุ้งมิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้เมจตัวนี้น่าลองเล่นนะ ไอ้ตัวที่พุ่งหอกเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเมจหรือเปล่าวะ มันแรงนะครับ
Deeper than the ocean and bluer than the sky.
skill รัวๆนี่แรงมากเลยนะเนี่ยเนี่ยโอ้โหมันแบบ
I'm freer than ever.
แล้วมันไกลอ่ะ ดูเด้ <laughs> มันจะเอากูให้ตายเลยเหรอวะ เฮ้ย เอาจริงดิ ไอ้หนุ่ม ผมออกมันไม่ได้ว่ะดูมัน หลบมาทางนี้โอ้ยมันยังพุ่งมาลามอีกโอ้ยเอาเลยเพื่อนตามสบายไปแล้วกลับบ้าน เดี๋ยวรอของแปดสิบแปดชิ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
Some people call this place
มาแล้ว
the Moonrise Kingdom.
ล็อกแล้วมันล็อกแล้ว แต่เราลุมนี่ล็อกหรือจะสู้ลุมวะ ให้เกียรติด้วย
Hey!
ให้เกียรติกันด้วยเรามาต้องสาม คุณจะมาเก็บผมหมดทีม <laughs> ไม่ได้นะ
Never lose your
คุณรายงานนะ มาอีกแล้วมาช่วยแล้วไอ้นี่โอ้โหเมดมันถึงเว้ยไม่เอาก็ได้วะ
Let yourself
โอ้โหแทงมันก็กันดี เอาเอาหลันเอาเอาเออนั่นแหละหลันตุยไปแล้ว แต่เราไม่ได้อะไรเลยนี่หว่า รอก่อนจะยิงให้ร้องรอของก่อน เป็น skin ที่สุดแจ่มนะครับท่านผู้ชม ใคร main ตัวนี้
Yeah?
หยอกไปหนึ่งที เฮ้ยผมบอกไปยังท่านผู้ชมมันของผมนี่มัน เช่าเล่นนะครับ skin เนี้ย
My heart is as sweet as a tangerine.
สำหรับคนที่เล่นเอรันดอร์เป็นหลัก ต้องจัดแล้วว่า skin นี้สวยมากนี่อะลุมนี่โอ้โหกะมากะมาช่วยแต่เกือบขิด เกือบหลับเอง ไอ้ที่เล่นเซียนเอรันดอร์นี้ต้องจัด skin นี้แล้วนะ มันน่าเล่นมากมันสวยมาก
Some people call this place the Moonrise Kingdom.
คุณควรมีเก็บไว้ในครอบครอง เฮ้ยเพื่อนเปิดแล้ว
Yeah? Yeah?
โอ้ยเปิดในในป้อมไอ้ลากไส้โอ้มาจากไหนวะ ยิงป้อมไม่สนหน้าด้าน มดไปคิวเดี๋ยวเพื่อนโดนป้อมยิงตุย เอาดิมาดิ ลุมขนาดนี้ เอาคุณมาช้าไป มาช้าอุ้ยฉลามดำนี่หว่า skin มันแลเหรอ
Deeper than the
ตามมาติดติด
and
วิญญาณตามติด
sky.
ตามมาลัดโอ้โห
Ever.
ตามไม่ทันตามใครทันบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเอาจริงดิเฮ้ยออกมา <laughs> เอ้ามีตัวข้างหลัง คนหลงทางบิ๊กแอด ขึ้นต้นเพลงก็ขอบคุณอีกครั้งนะ
I drew a
ขอบคุณอีกทีที่หลงมา
in the sand.
ตามไปดิ โอ้เราจะกวดฉลามทันได้ไงวะมันวิ่งอยู่ในน้ำเนี่ย เฮ้ยแต่เขาหนีทางผิดวะท่านผู้ชม อืมเป็นยังไงแค่กลาง skill ก็ขิดแล้ว
Some people call this
damage นิดหน่อย
the Moonrise Kingdom.
เล็กน้อยถึงปานกลาง เข้าข่ายขนาดใหญ่ <laughs> ตัวไม่ไหว จะยิงโอ้โหแต่นี่เดอะล็อกมาว่ะ เดอะล็อก ล่มแล้วเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราเข้าไม่ได้ โอ้ยใครมันตีโคตรแรงเลยวะ โอ้ยตัวนั่นเอง ตัวเมด
Deeper than the ocean and bluer than the
เมดตัวนั้นมันเกินไปว่ะ ดี skill ไกลแล้วแถมแรง แล้วแถมมันแบบมันมี skill ย้ายด้วยนะ ย้ายร่างก่อนที่มันจะตุยอ่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่จะดวลนี่นะ แต่ว่าป้อมเรา เฮ้ย กูทันไหมเนี่ย เฮ้ย หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ทันไหมโอ้ย ทันเว้ย
People call this
เฮ้ย ทันไหมเนี่ย ไอ้ยะ ทันทันทัน โอ้โห นี่ถ้าไม่มองแมปนี้คือสู่ขิต คือป้อมแหกแน่นอน เกือบโดนแล้วไหมล่ะ โดนกลยุทธ์หลอยป้อม อุ้ยเพื่อนเราหมดทีมแล้วเงยหน้ามา
Heart is as sweet as a tangerine.
มาดีตอดตอด นี่แค่ตอด นี่แค่หยอก โอ้โห มีตัวซ้อน ผมต้องเดฟไปก่อนละ รอเพื่อนเกิด ไม่ได้ครับต้องเดฟ เสียป้อมนึงดีกว่าเราตุยนะ ถ้าเราตุยอ่ะ มาละ ขอแล้วกันนี่ไง ถ้าเป็น อาร์ วี โดนแน่ๆ โดนด่าแน่ๆ รัดหลายดอกแล้ว กูต้องพิมพ์อ่ะ หลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้ว
The ocean and bluer than the sky.
เฮ้ย เว้ย ตีเพื่อนเรา
I'm freer than ever.
เฮ้ยข้างล่าง เฮ้ยข้างบน เฮ้ยมีคนไปกันแล้วไม่เป็นไร เราเสร็จแล้วดิ เสร็จเรา เรามันสาย สายลอย โอ้ยเก็บล่มผิดชีวิตเปลี่ยน เอาเหี้ยแต่ยังทันอยู่ โอ้โห เกือบไปแล้ว วิบวับวิบวับ ฝั่งตรงข้ามไม่งงนะครับ <laughs> แต่กูงง งงกับตัวเอง ต้องเล่นบ่อยๆแล้วว่าตัวนี้ท่านผู้ชม ถ้า skin นี้ถาวรนะผมจะเล่นบ่อยเลย เดี๋ยวคลิปกลางก่อน แต่ว่ามันยัง มันมีแต่ให้แลกให้เช่าอ่ะท่านผู้ชมกิจกรรมอ่ะ แบบถาวรไม่รู้อ่ะ ต้องเติมหรือเปล่าไม่รู้นะ
Some people call this place the Moonrise Kingdom.
เอ้ยเพื่อน เอ้า เพื่อนจะจบแล้ว แต่ว่าเมดมารอเอาดาร์กอยู่ เอ้ยจบไปแล้ว เฮ้ยไปเล่นไป เดี๋ยวดัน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 
My heart is as
ดันเลนกลางนี่แหละ
a tangerine.
โอ้ยเยอะนี่หว่า ยัง ยัง ยังออกมาได้ ยังมีบัฟออกมาได้ อันติเราใช้เพื่อสิ่งนี้วะท่านผู้ชมนี่ไง <laughs> เพื่ออะไรวะกู นี่ไงล่ะ ไว้ใช้ดันนะครับอันติอะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครมาให้ผมดันเลย มันรู้ไง โอ้โห ขีด เฮ้ย แต่ป้อมแตก มังกรดันป้อมแตก โอ้โห เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ